ถามว่าเราได้อะไรจากการเรียน KSME ต้องบอกว่าก็ได้เกินคาดมากๆเลยค่ะ
เต้นลีดครั้งแรกในชีวิตในวัยเกือบๆจะ 40 แล้วเนาะไปเล่าให้ภรรยาให้ลูกฟังลูกบอกเอาจริงเหรอป๊า
ตัวผมเนี่ย introvert มากๆ ต้องไปเจอคนใหม่ๆสำหรับผมมันเหมือนการกำลังเดินเข้าไปอยู่ในห้องมืด เข้ามาเรียนที่เนี่ยมันก็เหมือนมีคนค่อยๆเปิดไฟทีละดวง
เราขายอยู่ใน Modern Trade กว่า 20 ปีแล้วครับ เราจะต้อง Scale up สมัยเนี้ยถ้าคุณไม่รู้เรื่อง AI อ่ะคุณจะไปต่อค่อนข้างลำบาก
เราทำรับเหมาเร็ว เราคิดเร็ว แล้วเราตัดสินใจเร็วมากๆ คือสายงานเนี่ยเหมือนสงครามเลย การที่ผมมาเรียน K SME Care ทำให้ผมมีกลยุทธ์มากขึ้น กลายเป็นคนที่ทำงานไวและมีระเบียบแบบแผน
คือโมทำระบบ ERP เนาะเพื่อนก็เข้ามาหาเราเนาะแล้วก็บอกว่าเรามีวิธีการทำงานยังไง หรือว่ามีแนวคิดแบบไหนไหมตรงนี้ค่ะเราก็ได้ออกแบบ solution ต่างๆ ขึ้นมาใหม่ ก็สามารถต่อยอดในเชิง Product ของ Dynamics Motion เองได้ด้วยค่ะ
ไม่ได้คู่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ได้เพื่อนคู่คิดก็โอเคค่ะ
คุณโมแนะนำตัวครับ มาจากบริษัทอะไรครับ
สวัสดีค่ะ โมนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Dynamics Motion ค่ะ เป็นผู้ให้คำปรึกษาและรับบริการติดตั้งระบบ ERP ค่ะ
ปิงชัยวัฒน์ ทกลอดิศัยนะครับ เป็น Chief Creative Officer นะครับของแบรนด์บอกต่อ เป็นแบรนด์ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับขนตาปลอม
ผมออสนะครับ เป็นผู้บริหารบริษัท PPN Food ครับ เจ้าของแบรนด์น้ำพริกรุ่งเจริญครับ
ชื่อเล่นชื่อว่านัทครับ Fast Up and Design ครับ เราเป็นบริษัทรับเหมาตกแต่งภายในเพื่อธุรกิจครับ
ผมตั้มนะครับ บริษัท INB Enterprise นะครับผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้าอุตสาหกรรม ยี่ห้อของ THK จากญี่ปุ่นนะครับ
ชื่อมอยนะคะ ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโยไทคอสเมติกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ ผลิตแผ่นมาร์คหน้าแบบครบวงจรที่มีกำลังการผลิตสูงสุดในประเทศไทยค่ะ
Pain point ค่อนข้างเยอะ จริงๆ ค่อนข้างคิดว่าตัวเองเป็น solo entrepreneur คือยังไม่ค่อยมี network ความรู้เราอะเหมือนจะแทบจะหยุดไปเมื่อตั้งแบบ10 ปีที่แล้วแล้วหลังจากที่เราเรียนแล้วเราก็ลุยมาตลอด pain point คือหาความรู้ไม่ทัน
เรื่องโควิด มันทำให้ธุรกิจเราเกิดความชะงัก เราเลยมองหา inspire ใหม่
บริษัทเราอะเติบโตขึ้นมากภายใน 5 ปีเนี่ยไอ้ความเติบโตเนี้ยบริษัทมันสับสนมากเลย แล้วเรารู้สึกว่าความรู้เราไม่พอ รวมถึงเงินทุนด้วยที่มันไม่พอ
เริ่มต้นจากเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ครับ การทำงานก็จะยังมียึดติดในรูปแบบของครอบครัวอยู่ ก็มองถือว่าเราจะต้องปรับตัวขึ้นมาให้เป็นธุรกิจที่ชัดเจนขึ้น
ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วเนาะแทบไม่มีโรงงานที่ผลิตแผ่นมาสก์โดยเฉพาะเราแทบจะเป็น first mover เลยมอยอยากให้ตัวโรงงานของมอยเนี่ยเป็นที่รู้จัก
Pain point คือข้อมูลเรา ไม่ค่อยพร้อมในการตัดสินใจจะนำไปต่อยอดเองก็ลำบาก ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างนาน ก็คือได้ความรู้ที่ insight จริงๆนะคะ จากวิทยากรที่คัดสรรมา
เยอะแยะเลยครับ เยอะมาก เปลี่ยนโลกเลยดีกว่าใช้คำนี้ เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าประสบการณ์ดีๆบางทีอ่ะมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ลองทำ
เขามีการวางแผนที่ดีทำให้พวกเราทุกคนที่มาจากคนละที่มีทักษะความสามารถกันคนละแบบ รวมถึงอายุที่แตกต่างกันเข้ามาอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆ ดังนั้นผมก็เลยเริ่มค่อยๆที่จะเปิดใจไม่ต้องกลัวเสียหน้า
อย่างผมก็ Gen X เนาะตอนแรกเข้าไปก็กังวลนะเราไปเจอกับน้องๆเด็กรุ่นใหม่เราจะคิดตามเขาทันไหมซึ่งพอเข้าไปได้สัมผัสอ่ะมันไม่ได้มีการแบ่งชั้นอะไรขนาดนั้นครับช่วยเหลือกันมากกว่ามันทำให้เหมือนกับว่าเราได้ประสบการณ์จากคน100 กว่าคนเรารู้วิธีการที่จะใช้งาน AI รวมถึง ESG เราต้องไม่หวังมุ่งแค่กำไรอย่างเดียวเราต้องรู้ว่าทำยังไงให้เรารักษาโลกที่มันมีอยู่แค่หนึ่งเดียวเนี่ยอยู่ได้นานๆขึ้น
ในอีกมุมหนึ่งอะค่ะที่โมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยที่ได้ ก็คือได้จากเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ที่ร่วมคลาสนะคะ เหมือน ในคลาสอะค่ะก็จะมีการแชร์กันว่าเราทำธุรกิจอะไรบ้าง คือโมทำระบบ ERP เนาะจากนั้นนะคะเพื่อนก็จะเริ่มเข้ามาหาเราแล้วว่าเขาเนี่ยมี pain point ธุรกิจแบบนี้นะ เสียไปก็หลายล้านหมดเวลาไปก็หลายปี ก็ยังไม่สามารถที่จะติดตั้งระบบ ERP ได้ โมก็เลยแชร์ในมุมของประสบการณ์ที่เราได้ทำงานมาเนาะเพื่อนๆก็จะคอยแนะนำในมุมมองของ pain point ที่เกิดขึ้นของเพื่อน ซึ่งมันก็เป็น pain point ที่เป็น pain point ของลูกค้าของเราในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน
การที่เราทำธุรกิจอยู่คนเดียวอ่ะความรู้ใหม่ๆมันจะไม่เติมนะ
เราได้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละคนก็มีปัญหาเหมือนเรานะแล้วพอเราได้แชร์กันปุ๊บมันก็เลยได้เห็นวิธีการแก้ไขของแต่ละคนในรูปแบบที่แตกต่างกันมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเพื่อนที่เรียนอยู่ข้างๆคุยกันอย่างเงี้ยคำถามของเขาบางคำถามอ่ะมันสามารถที่จะ ทำให้ผมได้ตกผลึกแล้วก็เห็นมุมใหม่ๆของธุรกิจของผมได้
Fast Up เนี่ยไม่เคยมีระบบมาก่อน คือการทำรับเหมาที่เร็วเนี่ยมันยากมาก เพื่อนๆรอบข้างนะเขาก็มาแชร์โอ้บริษัทผมก็เป็นพี่โอ้ยบริษัทพี่ไม่เป็นนะผมเป็นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น มันก็เลยทำให้เราเอากลยุทธ์เนี้ยไปพัฒนาเลือกที่จะทำระบบทำ ISO 9001 แค่เวลา 3 เดือนเนี่ยบริษัทผมจากการที่กว่าจะเสร็จงานจะต้องมีความยุ่งเหยิง ตอนนี้ผมแทบไม่ต้องใส่สายงานเลย 4 สายงานแล้วที่ผมเสร็จก่อนกำหนดเวลา แล้วผมได้รับเลือกเป็นผู้รับเหมาอันดับหนึ่งของลูกค้าด้วย
เราได้เพื่อนสังคมใหม่ที่เป็นสังคมที่มีคุณภาพนะคะ มี mindset ที่ดี ก็มีความเป็น entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการ เข้าใจหัวอกเดียวกันในการทำธุรกิจ จนกระทั่งเรียนจบคอร์สไปแล้ว เราไปภูเก็ตด้วยกันเนาะซึ่ง ไอเดียมันไม่เคยจบเลยค่ะ มันก็เลยได้โมเดลใหม่ๆ คอร์สจบ แต่ relationship เราไม่เคยจบ
ผมพูดได้ว่าหลังจากจบคอร์สไปผมเรียกเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มว่าเพื่อนได้แบบ เกิน 40 คนที่แบบเรียกว่าเพื่อนได้เลย ปัจจุบันก็มี partner เพิ่มขึ้นแล้วครับ สมมติผมขายอะไหล่เครื่องจักรที่เป็นลักษณะเครื่องกลอ่ะพี่คนนี้เขาขายลักษณะที่เป็นปั๊มลม มันเป็นงานแบบ collaborate กันได้ มีพี่อีกคนนึงทำระบบไฟฟ้าโรงงานทั้งโรงเลย เราก็จะสามารถต่อยอดได้ มาเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ คอร์สเนี้ยสนุกดี network แน่น และผมเชื่อว่าประทับใจแน่นอนครับ
ประทับใจหมดเลย มันเป็นเวลา 3 เดือนที่หลังจากจบคอร์สนี่เราเห็นผลเลย
ก็อยากเชิญชวนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เจอในเรื่องของคนที่มาให้ความรู้เราที่เป็นตัวจริง รวมถึงเพื่อนๆนักธุรกิจที่ก็เป็นตัวจริง
ทุกคนที่เข้ามาในคลาสเนี้ย เขาไม่ได้เข้ามาในบทบาทของเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการ แต่เขาเข้ามาในบทบาทของมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกัน
ไม่ได้คู่ชีวิตไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราได้เพื่อนคู่คิดในธุรกิจที่ช่วยเปิดมุมมอง และเติบโตไปด้วยกันค่ะ
สำหรับใครที่อยากยกระดับธุรกิจนะคะ หรือว่าอยากลายล้อมไปด้วยคนเก่งๆรอบตัวนะคะ ก็เข้ามาเป็นครอบครัว KSME Care ด้วยกันนะคะ